สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันหยุดอีกแล้วนะคะ วันนี้ส้มจะทำเมนูเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ ก็ทำตามสไตล์ส้มเลยนะคะ ง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมา ดูวิธีการทำของส้มไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ได้เนื้อวัวมานะคะ เหนียวมากๆแล้วก็เอ็นเยอะด้วยค่ะ ส้มจึงนำมาตุ๋นไว้นะคะ หลายชั่วโมงแล้วค่ะ จนเปื่อยนิ่ม จากนั้นนะคะก็ปรุงให้เขาเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำมันหอยเกลือนะคะ ตามใจชอบเลย ส้มจะหั่นผักเตรียมไว้นะคะ ก็จะมี ขึ้นช่ายค่ะ ต้นหอมผักชี ผักของส้มมีไม่เยอะนะคะวันนี้ แล้วก็ส้มจะใช้เป็นคะน้าด้วยนะคะ ก็ หั่นผักไปค่ะ สำหรับเนื้อก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ยิ่งตุ๋นจะยิ่งเปื่อยนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันหยุดค่ะ ช่วงที่ส้มกำลังทำก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่นะคะ ฝนตกเล็กน้อยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจส้มนะคะ รับชมคลิปของส้มนะคะ ส้ม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ส่วนมากวันหยุดของส้มจะไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ส้มก็จะเก็บตัวอยู่บ้านค่ะ ทำกับข้าวกินเองค่ะ ทำขนมตามออเดอร์ที่ได้รับมานะคะ ถ้าไม่มีออเดอร์ก็นอนพักผ่อนซักเสื้อผ้าทำงานบ้านไปนะคะ เป็นกิจกรรมวันหยุดค่ะ ส้มก็จะมาเตรียมของทุกอย่างไว้นะคะ วุ้นเส้นนะคะ ส้มลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มจะกินเป็นวุ้นเส้นนะคะวันนี้ สำหรับคะน้าของส้มก็ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ คะน้าลวกลงไป ขึ้นช่ายค่ะ ต้นหอมผักชี เราก็จะมาตักเนื้อตุ๋นของเราค่ะ ถ้าไม่ตุ๋นเนี่ยกินไม่ได้เลยนะคะ เคี้ยวไม่ได้เลยแบบเหนียวสุดๆเลย พอตุ๋นแล้วก็รับประทานง่ายขึ้นค่ะ มีเอ็นด้วยนะคะ เอ็นแก้วก็เปื่อยอร่อยนุ่มเลยค่ะ ตักใส่ชามแบบนี้เอาปริมาณที่เราชอบได้เลย ข้อดีของการทำกินเองก็ได้แบบนี้ละค่ะ จะกินเนื้อเยอะแค่ไหนก็ได้ จะกินกี่ครั้งก็ได้นะคะ น้ำน้อยน้ำเยอะ ปรุงรสชาติแบบไหนนะคะ ก็ตามใจเราได้เลย น่ากินไหมคะ ปรุงรสชาติกันค่ะ ส้มจะใส่ถั่วป่นลงไป ปรุงด้วยน้ำตาลทราย ผงชูรสนิดหน่อย พริกป่นค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวจัดจ้านด้วยมะนาว ตบท้ายด้วยน้ำปลา
ก๋วยเตี๋ยวส้มก็ปรุงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่า รสชาติเป็นยังไงนะคะ ตุ๋นเนื้อแบบเปื่อย ละลายในปาก เนื้อค่ะ เนื้อเปื่อยค่ะ เดี๋ยวส้มขอตัวไปกินแบบจริงจังก่อนนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย